นี่เป็นนางฟ้าอะไร ออกถึงวันแล้วอีนางไงเจ๊ แล้วทำไมหนูถึงมาอยู่ที่นี่เนี่ยจ๊ะคือเธอทำผิดกฎของสวรรค์ เธอเป็นนางฟ้านางเทพอัปสร แต่ไปลักลอบได้เสียกับ เทพบุตรที่บนสรวงสวรรค์ ทีนี้องค์มินทราธิราชจับได้ก็เลยสาปให้เธอมาเกิดอย่างโลกมนุษย์ เพื่อให้เธอมาชดใช้กรรม แต่อันละลูกเธอจำว่าลูกที่บุญ ในชาตินี้ถ้าเธอพบกับความรักเธอจะไม่สมหวังในความรัก ทำไมเดี๋ยวจะท่านอาจารย์มันเป็นคำสาปสวรรค์ลูก ที่เธอจะต้องค้นพบโดยตัวของเธอเอง ถ้าเธอพบความรักกับความรักเธอจะต้องทนทุกข์ทรมานกับความรัก จริงๆนะจ๊ะท่านอาจารย์นั่นแหละลูกมันเป็นคำสาปของสรวงสวรรค์เป็นคำสาปขององค์อมรินทราธิราช ที่ได้สาปเธอไว้ ทีนี้วันนี้เธอเรียนจบวิชาความรู้แล้วพอใจที่บุญในออกเดินทาง ไปจากสำนัก ไปช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ให้หนูไปช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์นั้น แต่เธอจำลูกนะถ้าเธอช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ให้รอดพ้นจากความตายได้ถึง3 ครั้งเธอจะได้กลับไปจุติเป็นนางฟ้าที่บนสรวงสวรรค์ อย่างนั้นนะจ๊ะท่านอาจารย์นั้น และสำหรับผู้ชายที่เธอช่วยเหลือรอดพ้นจากความตายเป็นคนแรก ผู้ชายคนแรกที่เธอช่วยเหลือคนนั้นก็คือเนื้อคู่ ผู้ชายคนแรกที่หนูช่วยเหลือให้รอดพ้นจากความตาย คนนั้นก็คือเนื้อคู่ของลูกถูกต้องแล้วมีผลตั้งแต่เมื่อไรมีผลตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปโอ้ยโอ้ยเจ็บไหนพุงโอ้ย โอ้ยโอ้ยเจ็บไหนพุงปีเปียกเป็นยังไงบ้างโอ้ยไม่ไหวแล้ว อาจารย์กับแต่มันว่าค่อยเกรงกับแสดงว่ามันตึงเกณฑ์ตายลูก เพื่อเปียกจะได้อย่างชัวนะ แม่มจะไม่เจ็บเลยคุณแน่นเองตอนนี้เหยียดผม จัดเปรตอยู่ปะนั้นรู้เปื้อเลยไม่คนสัตว์นก เปรตนี่ เนี่ยลูกพ่อกลัวตุยไปพบผู้ชายเช่นนายเปียก วันนี้คนไปพ่อจะให้เตือนอะไรสักสิ่งสักอย่างอะไรดิจ๊ะเดี๋ยวพ่อจะไปนำไม้ลูก นี่ลูก ถ้าเตือได้จริงนี่ไปแล้วเตือจะปลอดภัยโอ้เฮ้ยเลยเปียกอาจารย์เอาอกจะต้องใส่กราบเมียหรือที่ ให้พูดแกงไปเลยปืนแต่ว่าอยู่ในยามในใต้คุดนั่นยงไหน แม่พรำไม่ได้เปียกอาจารย์โคมเขาแล้วนั่น ฮะจะง่ายแล้ว อาจารย์โอ้โคมเขานี่จะง่ายจันแล้วเฮ้ว่าเปลือดได้ปุ่นแก้วเนี่ย เห็นจะง่ายโอ้มึงอย่าพรำตามเขาตามควรเราอยู่มันเต่าได้แล้วใช่ไหมยันนั่นแหละ คุมคมและลูกแต่เล็ก แต่งานหัวจ้อกูยิงมาหมดแล้วนี่ แม่โต๊ะของวัดกลมเขาแล้วกู นี่คืออะไรจ๊ะนี่คือเสื้อกรอของคนชรา ถ้าเธอได้สิ่งนี้อำพรางตัวเองนะเธอจะปลอดภัยจากผู้ชายเกี่ยวปาราศีหรือผู้ชายจีบโอ้อย่างนั้นอัน เธอยินดีที่จะรับมาลูกลูกยินดีที่จะรับจ้ะหากถ้ายินดีจะรับ นั่งทำจิตใจสงบและพอจะได้ว่ากาตาชั่วไม้จ้ะท่านอาจารย์ พอจะช่วยนารีหนุ่ยนะดังที่คิด เราปกปิดส่วนสำคัญ คือกิเลสและตัณหา ไงเธอนั่งรับจิตภาวนาแล้วตาสวมร่างใหญ่เจริญ ด้วยคาถาพระโยคี ทำจิตใจสงบแล้วว่าคาถาตามพอ พุทธังสวมใส่ พุทธังสวมใส่ ธัมมังสวมใส่ ธัมมังสวมใส่ สังฆังสวมใส่ สังฆังสวมใส่ หายไปใส่ลูก เรียบร้อยลูก เรียบร้อยจ้ะ ตกแต่งให้เข้ารูปเข้าทรงลูกนะ ลูกกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์มาก พอเมื่อพลิกดูก็รู้เต หากเป็นเมเธอเปลี่ยนเรื่อง ขอบพระคุณท่านอาจารย์มากจ้ะ โอ้ สุดยอดเลยอาจารย์ เก่งนี่ตนอ๋อฉันทำได้เป้ลูกเออ เรื่องเสกเรื่องไรนี่ฉันทำได้หมดศักดิ์สิทธิ์จริงอาจารย์เรื่องศักดิ์สิทธิ์นี่กูยอมรับดูที่เก่ง เก่ง อันกุดที่ได้สร้างไม่เพราะศักดิ์สิทธิ์แล้วนะ รอยแก้เบอร์ก็ อาจารย์นี่ ให้เบอร์ก็โตก็สร้างหลังไม่ให้มาให้เบอร์ก็ปิดก็เป้าหลังก็เบอร์สร้างอื่น พอละ พี่ปูนแก้วพี่เปียกพี่เปียกว่าพลื้อน้องยาย รู้น้องยายพลื้อมึงคราวแม่เต้ากูล่ะโยมปึ๊ด แม่เต้ามึง ไปน้อยได้แล้วตายโอ่งได้แล้วใจที่ได้ตายลูกนายเปียกแม่เต้าตื้อโอ้จบกันอยู่ที่เรื่องเผือน แล้วตื้อลาวมึงลาวให้แกกว่างกันทำจำพลื้อนี่ไม่พลื้อนะคอยกรวดน้ำดับร้อนบุญ ใจได้ตายพลัดได้เลือนตาย แม่เต้ามึงพลัดได้เลือนตาย ได้เลือนไหนเปียกโลตัสเรือนเราเนี่ย แล้วในเรือนซุ่มได้เรือนไหน บ้านซุ่มเจ้าไม่มากกวักไม่เป้ยลังกามุงจักลำพลัดได้เรือนพื้ ไม่พลัดได้เรือนในตีนี้กูลักยกว่าได้ไปตั้งที่อื่นนี่ ฮันอย่างไม่โตกันได้กำพลวมบนหลัง แม่เต้าตู้ จอยเดี๋ยวมึงใจต่ำปานนั้นเกลียด จอยเกลียดจอยกี้บนแต่ แม่เต้ามึงกี้บน กี้บนไหนพอกำเงินตึงกินข้าวเสร็จหนังว่านอกจานบนทันที บนเพื่อ กูอยากตาย ลูกก็มาจากลูกร้านมันต้นใจ กูอยากตาย มาแต่มันนึกให้กินเลยกู โอ้ยไม่รู้ปลื้อคืนนี้มันนอนไม่หลับ ไอ้นอนตายเองได้ยินเสียงจิ้งหรีดคราง นอนไม่หลับซอยลูกที่มันนอนไม่หลับมันหลับตายโอ่งกับกลางวันนอนขำ คนแก่ กลางวันไม่แลงเรื่องปวนกันเล่นแข่งร้องจริงนี่ หวน ได้ไปลูกตีบุญอย่าเสียเวลา จ้ะท่านอาจารย์แต่เธอจำลูกนะ7 วันถ้าเธอไม่พบใครให้เธอช่วยเหลือก็กลับสำนักเสียก่อนจ้ะท่านอาจารย์เลยพี่บุญแก้วกับพี่เปียกไม่ต้องให้ไปเอ็มโยอย่างนี้พอ จ้ะหนูลาท่านอาจารย์ก่อนนะจ๊ะไปลูกเดินทางด้วยความปลอดภัยแพ้แค่ปลาชนะแค่มารสาธุจ้ะไปก่อนนะพี่บุญแก้วโชคดีครับพี่เปียกน้องไปก่อนนะน้องไปมีการรถแล้วยัง ทำไมพี่เปียกใช่น้องไม่ถ้ามีพี่ยืมก่อน50บ้าสิ จะปรีดอยู่ปะนั้น ทีนี้เตอตรงคนปุ่นแก้วในเปียกไปตั้งปาลังวัดลูกนะกลับมาจัน แล้วก็มาตากหญ้ากลางบูดด้วยกันแต่ตากจะพอปุ่นแก้วนั่นนายเปียกยำตากรอยกันวันก้นใจตากยำกุดมันแล้ว กุดหยกหยกเอว ทำกุดรอยเปียกอาจารย์ตายจากหญ้า ตากูทำเป็นแต่ลั่งแกใจกูเหล่าแล้ว กูทำพนันอ้นเดียวลั่งลาบไม่อันใจ โอ้นั่นเจอกูแต่หรือที่นี่ถ้าตกเป็นเบียร์หลางใจตายเบียร์หลางเดี๋ยว จัดเปรตกัน ผมลาอาจารย์ก่อนครับไปลูกปุ่นแก้วโชคดีครับลาก่อนมาเพียงมา ที่ ที่ ที่เอ้ยโอ้ยที่เอ้ยเลย ใช่ไหมคนไปตามไล่ที่ ใช่วัดภูมิมันเอา วัดภูมิเพื่อฉันผมอยากรู้ว่าตนเด็กว่าคือว่าเด็กเราบรรจุว้า อีวัดภูมิกับฉันนั่นแหละอ๋อนี่นายเปียกอีเป็นทิศลางครูแล้วลูกอ๋อก็ครูประเถือกำต้องล้างไงไว้เพื่อ อีตามได้ตามมา ตอบได้ตอบได้ตอบถูก รู้ ได้ผมติดตามผมติดตามเพราะฤาษีผู้น่ารักไม่ต้องมาน่ารัก อีตามได้ตามมาผมติดตามว่าเป็ดนี่ตำเปลือยก็เยอะอยู่ดิ ฮะเป็ดตำเปลือยก็เยอะ เป็ดตำเปลือยก็เยอะอันการเลี้ยงตามเกษตรก็แนะนำนะลูกเรือนเพาะเลี้ยงไรก็ทำให้มันดีให้กินอาหารตามที่เกษตรก็แนะนำคำก็เยอะคือถามวันและเป็ดผิด ผิด ในเป็ดนี่ตำเปลือยก็เยอะอย่างคลำ ตำเปลือยก็คลำ ในคลำเพื่อนี่เอาเป็ดมาตึ้งคลำคลำคลำเฮ้พอคลำสักพักก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเฮ้ไป จากอุบาทบุ้งตึงกันแล้วเหล่ากูคนนี้ พอนั่งไว้ใจเมื่อติดไป ตอนนี้ใครที่ไป นั่งไว้ใจมาติดไปไกลตีพัก ไงติดรักสร้างความดี หนุ่ยได้มีกูจน สร้างดีมีศรัทธาที่กาคนจะตั้งเหตุผลประโยคี อตั้งไว้ที่วัดว่า แล้วตั้งเหตุผลประโยคี ตั้งไว้ที่วัดว่า ท่านผู้ชมที่รักครับ ขณะนี้ทิพย์อุบล เธอทราบที่มาของชีวิต เดินทางออกจากสำนักของท่านอาจารย์พัทยะ เพื่อจะไปช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ให้รอดพ้นจากความตายรอดพ้นจากความทุกข์ การเดินทางของทิพย์อุบลในครั้งนี้ เธอจะไปเจอกับใครที่ให้เธอช่วยเหลือได้บ้าง พี่น้องติดตามนิยายคำสาปสวรรค์ของเราต่อครับ กลางป่าลึกแห่งหนึ่ง นำสายตาท่านผู้ชม มา พบกับที่อยู่ของนางยักษ์ป่ามัคคีวัน เช้าวันนี้ นางยักษ์ป่ามัคคีวัน มันต้องการจะเดินทางออกจากถ้ำ แห่งนี้ มันจะไปทำอะไรที่ไหนติดตามต่อครับ พอจะกล่าวถึงนางคีนี สีผิวมึก จะกล่าวถึงนางกินีสีผิวมึก อยู่ป่าลึกลำเนาภูเขางี้ กิจวัตรอีนางมานจับสัตว์กิน ตัวท่านติ้นอีนางมานเตียวงาจบ ตั้งมูมาเม่นมีไหลเก่ง สัตว์ครัวเกรงมาลาต่างลีกลับ ทุกคำชาวอีมานเท้าเตียวงาจบ แต่มาพบกับความรัก มันสุดจะนักสวงงอนางเน่าไก่อยากจะได้ อหรือใจมาเคียงคู่ หนาวกายจริงๆมันทรมานอะไรสักอย่างนี้ นางนาวกายอยากจะได้ชายเคียงคู่ เส้นงดสู้ไม่เจอพระสงฆ์แท้ คงไม่พิษอีนางมารคิดอยู่ทุกวัน ได้ส่งท่านมาอยู่คู่เคียงนอน จากที่พักอีนางมารมาเร็วรี นั่งกินีบุกในเต้วพระอิศ โชคดีของอีนางมาร ขณะที่พาไก่โจรมาเจอผู้ทนพร้อมไพร อยู่ใจไพร แล้วไปเจอผู้ทนพร้อมไพร อยู่ใจไพร นายหนูนุ้ยนายเทพ ได้รู้จักกับคว้าชายเทพนรัตน์ ในนามเด็กหนุ่มตกงานผู้หนึ่ง เขายังไม่ทราบหรอกครับว่า นี่เป็นคว้าชายที่หนีมาจากนครอโยธยา ได้เริ่มเดินทาง หางานทำมากับพวกเขา แต่บัดนี้ผลปรากฏว่า คว้าชายทำงานไม่ค่อยจะเก่ง ตามที่นายหนูนุ้ยและนายเท่งต้องการ เช้าวันนี้ หนูนุ้ยและเท่งจึงเรียกคว้าชายขึ้นมาพบ จะพูดคุยอย่างไรต่อไปบ้างติดตามนิยายต่อครับ โอโบราณมาดูเธอ ปีนี้นะปางให้รู้ใจ โบราณมาดูตาปีหน้าปางให้รู้ใจ มีความในมันบอกได้ตีในควายเงดพอ สังเกตได้ในตอนนี้ผีสองคน ที่พาตนรวมตังมา เพื่องานงอกกล่าวว่าจากกับสองนาย คือเตงและนุย แกว่าเจอกับต้องนายคือเตงและนุย ไม่จะคุยในเรื่องนี้ ไงต้องปีแดดแตกเจอ บอกว่าพร้อมกายาปีนุยน้ามาเสียนาน เติมตรงกันนี้ปีตี แกนวิวา พี่นุ้ยพี่เท่ง วันนี้พี่สองคนเรียกผมขึ้นมาพบผมสังเกตดูสีหน้าของพี่ทั้งสองมันบอกบุญไม่ค่อยจะรับซะแล้ว พี่นุ้ยโกรธผมหรือเปล่าพี่ โกรธผมหรือเปล่าพี่นุ้ยไม่โกรธแต่หยับวิบ VIP วิบ VIP ไม่ใช่ไม่ความว่าวิบ ไม่ถึงเพื่อ VIP ไม่ถึงพิเศษ อาทิเช่นว่าแขก VIP คือแขกพิเศษห้อง VIP คือห้องพิเศษ ของอังกฤษก็เนอะ VIP อ๋อเปรกเลยนะของอังกฤษก็ VIP เป็นเรื่องวีมันเราไอ้พ่อม คนเหลืองกันนะ พี่หนุ่ยมีเรื่องอะไรหรือเปล่าพี่ พูดกันตรงๆเลยฮะเขาใจเต็มเลย ในก็แรงกันในวันนี้กูก็แรงตรงๆอ้าว ว่ามาพี่หนุ่ยวันแรกมึงชวนกูเจ้าคนเก่งชวนมาทำนะชวนพี่สองคนมาหางานทำถูกเมื่อได้งานแบ่งงานกันทำคนเนี่ยไม่ถูกต้อง ไม่ถูกต้องยังไงพี่หนุ่ยคือว่าเราได้งานทำแล้วนี่คืองานก่อสร้าง ใช่งานก่อสร้างแต่จึงที่นี่แบ่งหน้าที่ว่ามึงทำงานยังไงเราทำงานยากๆเอง หาไงมึงคือมึงหิ้วปูน ให้มึงหิ้วปูนมึงบอกว่ามึงหิ้วไม่รอดมึงเจ็บมือมือมึงแตกผมฮะ มันยังอากาว่าไม่ปลื้มอย่าทำนะถึงนี่มันนักหากายมึงกวนปูนมึงบอกว่าพอกวนปูนมึงทำไม่ได้มึงเจ็บวันเดียว แล้วน้อยมึงทำได้เป็นมั้งไอ้เจ็บนี่แหละเกียรติผมเป็นเด็กชายหกสามซอกเกียรติผมมาลอกกินแรงงานคนแก่คนกูคนไอ้เจ๋งจริงนี่มึงทำได้ไม่เป็นเลยเด็ก